ความเดิมตอนที่แล้ว
ขึ้นเองก็ได้วะ
ไม่รอ
เฮ้ยมี warp คุณวางแอบวาง warp ข้างบนน่ะ เดี๋ยวคุณแอบวาง warp ไว้ข้างบน
ไอ้เดี๋ยว
เจอ warp ของเขา
ว้าวกลับไปกลับมา
และความฮาก็ยังคงดำเนินต่อไป
ตามลำดับอันนี้ปาร์ตี้แล้ว
โอเค
มา
สับไปเรื่อยๆว้าวว้าวว้าวมาแล้วเลิศมากเลย
มาเริดมาก เฮ้ยแล้วไปเอาไงอ่ะ
ขึ้นไม่ได้
นี่ชิงช้าสวรรค์
คุณกิ๊ฟเอากับดัก
ตึดึง
นี่นะเอาง่ายๆเลย
เย้
ว้าว
หมอ
วางกันเฉย
หมอคิดบอกหมอ
เดี๋ยว เฮ้ยเข้าตัวไหนอ๋อเขาเป็นม้า
ลืมว่าตัวเองเป็นหมาเนี่ย
เอ้า
เอาไปไหนอ่ะ คุณกิฟไปเฉยโอเคด่านใหม่เปล่าด่านใหม่ครับผมโอ้
ยัง
น้ำตก
ไม่หยิบเลยยังไม่หยิบของเลยอ่ะ
คลิปไม่ต้องกลัวหรอก ไกลแค่นี้เอง
โอ้ยไกลแค่นี้แต่มันเหมือนไกลนะ
แล้ว
เออ
ทำไมเราโดดเลย
ดอกไม้
หมันไส้ มีแอบยิง
โอ้ยเดี๋ยว
เยอะ
โอ้แอบยิงหนักกว่านี้ ผมว่าอันนี้หนักสุดแล้ว เราชะตากรรมจะ
เดี๋ยว
ทะลุมาโดนหัวไป อ้าว
เอาไม่ยืนตรงนั้นทำไมอ่ะ เอาศพเกตวางเอาศพเกตวาง
กระโดดไม่ทัน
เอาขึ้นไปข้างบน
กิฟไม่โดนนะ
เอาเกตเอากิฟชนะเอาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่ ถึงด้วย โคตรโหด
ได้ยังไง
กิฟ ชนะเฉย
งงเลยค่ะ
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บเอานิ้วคุกไอ้เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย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 ของใครเฮ้ยติดเนิร์ดเฮ้ยติดเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 จะ หันไม่ได้ด้วยเหรอ
ไปยังไงวะเนี่ย
อึ๊บ
นิ้วโค้ง นิ้วโค้
โดนตีรัวๆกลับมาที่ตีนึงแล้วกลับไปหันล่าง
นิ้ว
บอลลูปบอลลูปบอลลูป
อะไร
บอลลูป เกิดตายวนเวียน
นิ้วโค้ง
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
อุ้ย
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
นิ้วโค้ง
โอ้โห
โอ้คะแนนนำโอ้โหโด่งเลย
โอ้
โอ้โห
อ่ะ
โหนำโด่งเลยคุณกิฟ
โอ้ย ขำนิ้วโค้งปวดท้อง
ฮะ
นี่
โอ้โห
โอ้ย
อะไรวะน่ะ
โอ้วางของกั้น
กล่อง เฉยไม่ได้มีอะไรพิเศษ
กด เฮ้ยไปแล้วเราไปแล้ว
เฮ้ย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 มันตกมาเฉย
เอาเกต
เวรกรรม
ตามมา
ชาได้พลาได้งาม
โอ้ เวรกรรม
กิ้ว
โด
มันคืออะไรอ่ะ
ดข้ามไปเลยตรงนั้นเป็นกล่องหมุนเฉย
อ๋อไอเราก็นึกว่ากับดักอะไร
อืม
โอ้
โอ้
เอา
เดี๋ยวคง
ขึ้นไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้จะไปเอาเหรียญ
โอ้โห
ต้องนิ่งต้องค่อยๆ
เอาเหรียญตานี่เหรียญตานี่จีจีเลย
อื้อหือ
ต้องใจเย็นคลิปชนะวะเนี่ย
โอ้ยคลิป
กับดัก
อุ้ย
อุ้ย
โอเคไม่ได้
ดีที่ไม่วางกับดัก
เดียวเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ต้องวางกับดักดักคลิปก่อน
นะใจร้าย
แหม ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
โหดร้ายมาก พี่ทำอะไรอ่ะ
มืด โกง
อ๋อ
เอ้ยแล้วจะไป
คุณกิ๊ฟจะไหวไหม
สู้ๆกิ้ว
อย่านะ
ทำไมถึงล่วงเนี่ย
เวรกรรม
โอ้ย
come back
comeback กลับมาวะ ได้คะแนนกลับมา
เฮ้ยเราต้องวางกับดักแล้วมันใกล้เกินตรงนี้ไม่เอา เอาไงดียังไงดีนี่หวดเลยหวด
อะไรเหรอ
เอาวางโอ้ ดูดิ ไปแล้ว
อ่ะเวรกรรม
อะไรอะ โดดไม่ขึ้นอะ
ลวงเฉย
โอ้อะไรอะพี่กิตอ่ะ
กิ นึกว่าคุณกิฟจะชนะเสร็จกันเนี่ย
เออเมื่อกี้มันกระโดดไม่ขึ้นน่ะเล็บนิ้วโป้งมันจิ้ม
อีกแล้วเหรอ เล็บอีกแล้วเหรอ
ไว้เล็บนิ้วโป้งห่วงไม่เหมือนเล็บนิ้วก้อยอ่ะ
ม้าปั่น โอ้น้ำตก
อือหืออันนี้เป็นอะไรคะปาร์ตี้เหมือนเดิมเหรอ
โอ้โหดูด่าน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ด่านจะ
เย่
โหยากมากอ่ะ
advance กว่าเดิม
อะไรอ่ะ
แล้วเกิดข้างล่างตรงนี้นะเกิดตรงถ้ำนี้
เห็นด่านแล้วปวดท้อง เห็นด่านแล้วปวดท้อง
ต่อท้ายขึ้นได้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวโบเกต
โอเค
เอออย่างงั้นอย่างงั้นเออ
โอเค
เอาให้เอางั้นเหรอ
อ่ะ
ว้า
น้ำตกนี่โดนน้ำได้ไหม
ได้มันแค่เหมือน background บังเฉย
อ๋อเออเหนียวเหนียวโอ้เหนียวโอ้ อ๋อโดดไม่ขึ้น โอ้
อ้ายเล่นใจ
ใหญ่
เอ้า
โอ้ย
อะไรวะโลกไม่ยุติธรรม
เออ
มาเดี๋ยวเราสร้างของให้กระโดดง่ายๆขึ้นนะ ตรงนี้ง่ายขึ้นแน่นอนนะ
เดี๋ยว เราเอาสร้างทางเพื่อตัวเองก่อน
โอ้ย
อ้าว
นี่ไงเห็นไหมง่ายขึ้นเห็นไหม เออ
ลงไป ไปลงไปลงไป
โอ้ย
อ้าลืมไปว่าโดดไป ติดน้ำเหนียวเหนียว
ติดน้ำเหนียวเหนียวแต่ดูมันถืออย่างงี้
ติดน้ำเหลือง
คือความเคว้งคว้างอันไกลโพ้น
ติดน้ำเหลือง
โอ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ เอาเหนียวบ้างเดียวเอา
เดี๋ยว
มิจะเหนียวว่ะ เอาละ
เหนียวหมดเลยอ่ะเหนียวยาวๆเลย
โอ้ โคตรโหด
กันเราตก
เออติดโอ้ยเหลืองโอ้ยติดโอ้ยติดเหลืองโอ้ยติดเหลือง
เราก็ไม่ไปจากตรงนี้สักทีเนาะ
โปเกสจะไปดีตรงนั้น เอาเลยไปเฉย
กิฟ
มากลับมา
กิฟ
เราฟุกขึ้นมาเฉยเลย
ยากจัง
นี่เหลือใครเนี่ย
สร้างน้ำเหลือง น้ำเหลืองมาเต็มขนาดนี้
น้ำเหลืองมาสิ
อ่า
ฟุกอ่ะ
เออ
Underdog
เหยียบเพชร
เดี๋ยวแล้วจะไปไง
อุ้ยอ้าวแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเกตโห วาร์ปนรกมาก
เป็นการวาร์ปที่หลอกล่อมาก
เอ๊ะ
เฮ้ยเราไปได้เราไปได้ วิ่ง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 แล้วก็โดดมา
โอ้ไม่เคยมาถึงตรงนี้มาก่อน
วิ่งแล้วก็โดดมา
โอ้โห
วิ่งยังไงอะคะวิ่งกดอะไรอะ
แม่เจ้า
กดชิปกดชิป
อ๋อชีฟเหรอไม่รู้เลยเนี่ย
เอาไม่รู้เลยเหรอ
เออ
อ่ะ
เอา newzkung newzkung ผู้ประเดิม
ยังไงอะ
ไม่รู้
ยังไง
แต่ไม่รอดทั้งคู่
แล้วมันขึ้นพร้อมกันด้วยนะ
ใช่ ต้องไต่ผนังโอเคก็ได้คุณจิ๊บ
อุ้ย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 ได้ไงอ่ะ
ดีมาก คุณจิ๊บกด B ค้างกด B ค้าง
ไม่รู้นะ
อะไรวะไม่มีคะแนนอยู่คนเดียวเนี่ย เออ
Comeback ด้วย
โอ้ย comeback ได้ตังค์อ่ะได้คะแนนเพิ่ม
comeback คือ ได้จากที่โลมาครับผม แล้วก็ผ่านได้
อุ้ยเอาใครเอาต้นไม้ต่อยเอาน้ำพุ่งปี๊ดไป
เด้อเอ้ย
ถ้าเกิดน้ำพุ่งปี๊ดอย่างนี้ได้ไหม
เฮ้ยจะโดดยังไงอะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเกตไปเอาไม้ไปตรงนู้นเถอะตรงนั้นน่ะตรง
เอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ย เดี๋ยว จบเลยครับ GG ครับไปไงครับ จบแล้วชีวิตนี้
เราจะเข้าวาร์ปให้ดูนะคะ
ไปก่อนนะเนี่ยวันนี้ไอ้
เล่นอะไรเนี่ย นี่เออเนี่ยเหยียบอันนี้ไปได้ เหยียบไปสิ
อะ
บอกให้เหยียบมัน นี่ไงเห็นไหม
ไปไหน แล้วไงต่อยินไว้อะไรตัวเอง
นี่ต้องใส่ขึ้นมาเนี่ยแบบเกียร์เนี่ยเออนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้น
แล้วก็โดนฮอกกี้ตีตูด
เอ เอ้า
แปะ โคตรยาก
ไม่แม้แต่จะได้กระโดด
โอ้ ย
No winner point
นี่ต่อให้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวก่อนวางตรงนี้ เอา
จะไปไงวะน่ะไปไม่ได้
ไม่ระเบิดอันไม้อะ
แล้วจะไปไงวะ ทำทางไปได้ด้วย ยอมตาย แอะ
เออ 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 เออ
พยายามเนาะ
เออ
พยายามนะ
เราต้องผอมเกสเราต้องผอมกว่านี้ถึงจะมุดรูไม่ได้แน่
เออ
เกสลาก่อน newzkung เราจะไปอยู่กับ newzkung เออ
โอ้ยเหนื่อย
คะแนนอังกฤษยังนำอยู่นะ
นั่นน่ะสิ
เออ
นำนานแล้วด้วยนะไม่มีคะแนนเพิ่มตั้งนานแล้วด้วย
ไม่มีระเบิดในเวรกรรม
ทำไงอะ
โถ่
มัน สร้างทางแต่รูนั่นน่ะ
อ่า
โอ้ยหูสาวเหรียญมาด้วย
โอ้ยมีเหรียญตรงนี้ เอาจุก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 
เอา
อ้าวได้เหรียญไปก่อนตายก่อนเลยเฮ้ยชุบ
ไหลเฉย ตายหมด
โอ้ยอะไรเอาเกส
มันยากจังวะ
เกตดิ้นเลย
โคตรยากเลย
เฮ้ยมันไปได้นะแต่ถ้าหลบกับดักได้ไปได้อยู่นะ
ถ้าหลบได้
เออถ้าหลบได้ เอา
โอ้ย
อืม
เอา โอ้ย
อะไรเหรอ
ดูต้นไม้ดิ
เดี๋ยวใคร วาง
เออพอ
โอ้หยุดเจน
เอา
อ๋อไปไงวะน่ะ
เนี่ยเด้งกระโดดไปโดดไป
เป็นแท็บดอ
โอ้ยเหนื่อยหัวเราะเหนื่อย
ดูแล้วมีกาวมีอะไรรู้เต็มหมดเลยขึ้นไปข้างบน
เออกาวจะทำไงอะ
นี่ เราต้องรอต้องใจเย็นๆ
ใจเย็น เหรอ
อ้าวอย่า
โอ้โห
โอ้โห
มีคนผ่านแล้ววะ
เอ๋ย
ไฟโอ้โหได้แท็บ้กิจ
โอ
อะไรเนี่ย
ไม่อยากจะพูดมันยังไม่ได้คะแนนเลยนะ
แกก็อื่นเยอะ
อือหือ
จริงจังนะเริ่มจริงจังเริ่มเงียบ <laughs> คิดวิเคราะห์
อื ม โอ้ยพอเถอะ
<laughs>
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
โอ้ย ฮือ
เอ้ย
อ้าวเลี้ยง
เย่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  ตืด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  เนี่ย
คนเร็วเข้ากิจจะชนะแล้ว
ว้าย
ฮึดฮึดโจสมะกะโหจะ
เออ
มองไม่เห็น
เว้ย โซโล่ได้ประเด็นง่ายคอยสองรอบเลยไหม
ได้ชนะแล้วบ้าง
อึดอึด
อีกรอบนึงก็ชนะละ
อือหือ
โอ้โห
โอ้โห
เอาแล้ว
เราอย่าไปยอมอย่าไปยอมยังไม่ได้คะแนนเลยเนี่ยยังไม่ได้คะแนนเลย
ทำไมต้องลื่นๆด้วย
มันลื่น
ว้าย
โอ้โหเกือบโดนหัวเดี๋ยวใจเย็นอ้าว ชิบเป่งแล้ว
เฮ้ยจะคุณมาติดโอ้ยมาติด
อุ๊ยอะไรโดนอะไรอ่ะ
ฮอกกี้มั้งครับ
พี่กีทำไมรอดมาได้ยังไงนะตรงนั้นอ่ะ
เอ้ยติด นี่ไงหมอบหมอบซัดหมอบมา
แหม
อ้ายไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่
เฮ้ย ประตูเปิดแล้วประตูเปิดว้าว
โอ้ย
ชนะแล้วมาก
เย
โห่ดจริงๆเลย
ทุกคน
โอ้โหแถบ3อัน
เดี๋ยวเรายังไม่ได้คะแนนเลยอ่ะ
<laughs> ใช่
กวางแกล้งอื่นมาเยอะไง
เออ
เออ
โอเค โอ้ย
เฮ้ยนั่นน่ะของอ่ะไปเอาของ
รู้สึกเหนื่อย
ไอ้ไปเอาของ
อะไรวะเนี่ย
โอเค
ประตูปิดประตูปิด
เดี๋ยว
ประตูปิด อึ๊บ อึ๊บ
ว้าย
เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ
ไปดูตัวเกสเฉยเลย
โอ้ยโอ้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 ยโอ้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 ย
จ๋า
ล่วงแล้ว โอ้ยนิดเดียวเองจะชนะอยู่แล้ว
เมื่อกี้ไปเอาของ
อะไรเหรอ
เกตไปเอาของอยู่ไง
เอาไม่เข้าไหม
ไหน
เข้ามาก็เหลือศูนย์นะ
แต่เกตไม่เห็นแล้วอะเอ้า easy
ของผมยังเห็นอยู่
ผ่านทุกคนไง
กี เห็นนะ
เดี๋ยวเอางั้นจริงเหรอ
มันคือการปิดทาง
กีเห็นนะ กีเห็นนะ
อะไรเหรอ
ไอ้ประตูเปิดแล้วประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด เฮ้ย ของตัวเองด้วยเอานอนของด้วยกัน
อ้าวเฮ้ยน้ำ
อังสุมาลิน
ได้แล้ววะเนี่ย
โกโบริ
โอ้ย
กล่องมันลงมาข้างล่างแล้ว
โอ้ยตายหมดเลยกิฟคนเดียว
อ๋อได้กระรอก
อ้าว
โอ้
มีชุดกระรอกเหรอ
ผมได้กระรอกตัวใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้กิฟนำแล้ว กับดักคิด
กับดักตัว
โดนตัวเอง
เราเหมือนมีจูเลยอ่ะจริงๆคือแขนข้าง
เอง
ทุก
กี
อะไรเหรอ
นี่
ฮอกกี้
นี่นี่แน่ ไอ้ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
เออ เออเออเออ เออ
ประตูอยู่ข้างหน้า
ไอ้อีบ้าเอ้ย
อีกนิดนึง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 
เย่
ไม่
อีกนิดนึง
ให้เข้า
อีกนิดนึง
จงโลไป
ประตูปิดจ้า
ใช่เลย
ปิดอัดหน้าเลยอ่ะ
ทำไมชอบแกล้งเรา
โอ้ยเดี๋ยวกิ๊บทำอะไร
เอาอะไรดีอะ
ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ฟางข้าว
เฮ้ยวาร์ปวาร์ปวาร์ป ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด ประตูต้องเปิด
เอ๊ออกมาละ
เอาเรา ล่วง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 
ว้าย
เฮ้ยเอาเข้ามา
หลุดมิติไปแล้ว
หรอ อุ้ยเกือบโดนหัวเรา
กินปั๊บเลยโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
เข้าตูด
อุ้ย โดนแค่ตูดด้วย
อะ
เกสได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย
ประตูเปิดประตูเปิดยิ่งได้
โคตรเลยอะไรกันวะ
โคตรโหด
เฉย อันตุปเฉย
ตูดกระเด้งเข้ามา โอ้โห
เออ โอ้โห
เดี๋ยว
อืม
เออ อุ๊ย อ้าว
ยิงเป็นกระสุนเลยเนี่ย เอ้ย
เก็บไปเลยไปเลยไปเลยอย่างนั้นแหละ เก็บสู้ๆอย่างนั้นแหละ
โอ้ยอะไรวะ
มาแล้ว เสมอคุณกิฟแล้ว <laughs> คุณกิฟที่โล
ไม่รอบนี้เราที่โหล
อะไรวะ
โอ้โห
เอาออกไป
โอ้เดี๋ยวเอาอย่าปิดอย่างนั้นปิดอย่างนั้นมันไปไม่ได้นะ อย่า
แล้วเข้ายังไง มีเข้าได้ข้างหน้ารูเดียวเนี่ย
เอออย่างนั้นค่อยดีหน่อย
โอ้โหแล้วดู
โอ๊ยตาย กิฟ
จ๋า
กิฟสู้เขา
เย้
โดนแซง
ประตูเปิดสิ
เย้
<laughs> ห้ามปิดประตูอย่างนั้นแหละ
เออ
เราปิดพอดีด้วยอะประเด็น
โคตรโหดเลย
เออ
โหดร้ายยิ่งนัก
โอ้โห
โอ๊ย
โอ้โห
โอ้ไม่ต้องไปทางนั้น
เฮ้ย โอ้ยเข้าประตูไม่ได้
เฮ้
อ้าว
กระดึบกระดึบเข้าไปกระดึบเข้าไปอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงกระดึบเข้าไปกระดึบเข้าไปอีกทีนึง
ว้าย
อีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงอีกทีนึง
ปิดประตู
โอ้เอ้ยโอ้
โอ้เกือบแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ หรือไม่พอ
โอ้ระเบิด
อะไร เกสเมื่อกี้อะไรเกสเมื่อกี้ไม่ได้ระเบิดอะไรไปเลย
แล้วขอคะแนนบ้างเถิด
ไม่ให้
ขอคะแนนกันหน่อย
เอ้ยเอ้า
พอสบายใจ
โอ๊ยตาย
นะเอ๋
โอ้ย
อ้าว
Come back
เย้
Come back
โอ้ย
แกล้งกันเพลินเหลือเกิน
เป็นคอนเซปต์ใหม่ที่สนุกสนุก
โอ้ยเกม นี้โอ้ย
โอ้ย
จบกันใช่ไหมครับผม
ค่ะ
โอเคก็เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> แล้ว
ทำไมคะเฮ้ยทำไมมีกระโหลกด้วยเหรอ
ตัวใหม่ผมได้มาเมื่อกี้
เออนั่นนะ
แล้วเราได้อะไรมาตะกี้
ได้มาตอนที่ ไอ้กล่องอะ ได้ปะ
เอ้ยไม่ได้อ่ะ
เย้
ดีปะ
เก็ตไม่ได้เพราะว่าเก็ตเมาส์
โอเคครับผมก็สำหรับความ <laughs> ทำไมมิตรภาพนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับผมไว้คราวหน้าค่อยมาต่อกันใหม่กับเกมสุดยอดไก่ม้านะครับผมโอเคเจอกันใหม่
สุดยอดไก่ม้า
คราวหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สุดยอดไก่มาแล้วแกะเราไปไหนเนี่ยฮะ
และคุณก็ยังไม่มีเลย
ชื่อเกมไง
ชื่อเกมสุดยอดไก่ม้า
ชื่อเกม
ชื่อเกมสุดยอดไก่ม้า
แต่ไก่ที่โหลตลอด